ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ วันเสาร์คนที่จำวันเกิดไม่ได้ในห้าเรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะ ในเดือนพฤษภาคมช่วงปักหลังและในเดือนมิถุนายนช่วงปักแรกระหว่าง สิบแปด พฤษภาถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนดวงชะตาของคนเกิดทั้ง เก้า วันจะมีผลเป็นอย่างไรบ้างใน ห้า เรื่องสำคัญของแต่ละวันเกิด ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันศุกร์ช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด พฤษภาถึง สิบห้า มิถุนาเริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ การเงินฝืดเคืองชักหน้าไม่ถึงหลัง อย่าพยายามเป็นหนี้เพิ่มให้วางแผนให้ดี จัดการไปทีละตัวทุกอย่างจะผ่านไปได้ ส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้อาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง ได้รับแรงกดดันแต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อย ระบบลำไส้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับท้องอืดท้องเฟ้ออาหารเป็นพิษท้องเสียง่ายๆ ส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง แต่จะมีโชคจากการงานและคนที่เขารักและเมตตาเราในสายงานช่วยเหลือ support ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ความรักราบรื่นมีเวลาให้กันก็ยิ่งดี ส่วนใครที่ยังโสดอยู่หากเก็บตัวอยู่บ้านก็คงต้องโสดต่อไป เพราะมีปัญหาตรงไม่ออกจากบ้านหรือไม่ยอมเปิดใจเล่นโซเชียล ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันเสาร์ช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด พฤษภาถึง สิบห้า มิถุนาเริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีปัญหาบ้างแต่ไม่ควรเป็นหนี้เพิ่มและไม่ควรคาดหวังเงินครั้งหน้าที่ยังมาไม่ถึง หรือยังไม่เห็นให้จัดการวางแผนให้ดีการเงินก็จะราบรื่น ส่วนในเรื่องของการงานอาจจะยังไม่ได้ในสิ่งที่หวัง แต่มันรออยู่แล้วขอให้เพียงตั้งใจทำงานเท่านั้น มีคนช่วยเหลือ support ในเรื่องของงานดีใครหางานอยู่อาจหางานยากแต่ได้แล้วดีส่วนในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ให้ระวังเรื่องเหนื่อยอ่อน อ่อนเพลียมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการพักผ่อน นอนหลับส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง เน้นทำงานทำมาหากินส่วนในเรื่องของความรักอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองทำให้มีปากมีเสียง ให้จัดการพูดคุยกันเคลียร์กันทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้มีเกณฑ์มีคนเข้ามาคุยให้คุยได้ เปิดใจลองพูดคุยปัญหาเปิดอกกันไปเลยก่อนค่อยคบ หรือเปิดใจคบจริงจังก็จะเป็นเรื่องที่ดี ดวงรายปักษ์ของผู้จำวันเกิดได้ไม่แน่นอนหรือแจ้งเกิดช้า ช่วงระหว่างวันที่ สิบแปด พฤษภาถึง สิบห้า มิถุนาเริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักถึงจะมีปัญหา แต่ก็ยังมีกินและก็ผ่านไปได้แค่ยังไม่ได้ตามที่หวังและยังไม่เป็นไปตามทางที่คิดส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้มีคนช่วยเหลือ support ดีแต่แรงกดดันก็ค่อนข้างมาก หากคิดจะหางานให้รีบหาจะหางานได้ไวส่วนในเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงโรคเก่าโรคเดิมไม่กำเริบส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงแต่มีโชคจากด้านการงาน ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาแทรกกลางให้ระมัดระวังความสัมพันธ์ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่มีคนแอบมอง แต่เขายังไม่ได้คิดที่จะคบหรือจริงจังกับเราค่อยๆเป็นค่อยไปหากเขาเข้ามาให้เปิดใจคุยคุยดู ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้ค่าครูเริ่มต้นที่สองใบแดงเท่านั้น ค่าครูส่วนหนึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่าย จะนำไปเป็นค่าอาหารของน้องหมาและน้องแมวจร หากผิดพลาดประการใดในคลิปนี้แม่หมอต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอบคุณค่ะ